ดีครับ FC ทุกคน วันนี้อยู่กับ Toyota Commuter นะฮะ เป็น Toyota หัวสูงนะฮะ เราติดตั้งชุดแต่งนะฮะ จากค่าย JAP นะฮะ JAP JAP ชุดแต่งคุณภาพครับ 5 ชิ้นวันนี้มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ เริ่มที่บั้นท้ายงามๆเลยนะฮะ เข้ารูปสวยงามสีเดียวกับตัวรถนะครับ เปิดพร้อมไฟตัวนี้นะฮะ เป็นไฟที่เปิดพร้อมกับไฟหรี่นะครับ ซ้ายขวาสวยงามเลยนะครับ งานท่อสแตนเลสนะครับ เป็นท่อเดี่ยวซ้ายขวานะครับ อย่างละหนึ่งท่อนะฮะ ด้านบนนะครับ แก๊ปบนล่าสุดนี่ฮะ แก๊ปบนภายใต้แบรนด์ JAP นะครับ ติดพร้อมไฟเบรกฮะอาจารย์โอ๊ตปล่อยเบรกครับ นี่ครับปล่อยเบรกใต้เบรกครับ นี่ครับเรียบร้อยนะฮะตัวนี้ติดพร้อมไฟเบรกเลย สวยๆ แก๊ปบนนะฮะติดตั้งแบบแปะกาวนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ หรือที่เรียกว่า side step นะฮะตัวนี้ฮะ นี่ครับยึดน็อตนะฮะสองตัวด้านหน้าด้านหลัง ส่วนด้านล่างนะครับทำการขันน็อตขาล็อกนะฮะออกแบบตรงรุ่นนะครับเบอร์ 10นะฮะเรียบร้อยแบบนี้ตัดด้วยดำนะครับ มาดูชิ้นหน้ากันหน่อยฮะชิ้นหน้าภายใต้แบรนด์ JAP นะครับ นี่ฮะชิ้นหน้าสวยงามเลยครับ สีเดียวกับตัวรถครับ นี่ครับแบรนด์ JAP นะครับตัวนี้ฮะเขาเกิดมาเพื่อเป็นรถตู้โดยตรงนะฮะตัวนี้ฮะ โอเค 5 ชิ้นจบไปสำหรับการรีวิววันนี้ นะครับ สอบถามเพิ่มเติมสินค้าบริการได้ที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ฮะลาไปก่อน สวัสดีครับ